วันนี้ตั้งใจครับว่าจะไปเล่นระดับผมแล้วนี่คือไม่น่าตกหรอกขอขิงหน่อย <laughs> อย่าบอกว่าเสี่ยงตายเดี๋ยวเพราะมันต้องไม่ตายเราต้องไม่ตายเราไม่ตุบห้ามตุบ
ไปแล้ว ไปแล้ว วู้ฮู้
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PK Official Channel เปิดแต่ละทีไม่ซ้ำกันเลยนะครับก็วันนี้เป็นวันดีหนึ่งวันนะครับที่ผมจะเดินทางไปเที่ยวพัทยา โอ้ยอะไรเนี่ยแล้วอยู่คนเดียวด้วยไม่มีคนแก้ด้วยก็ตั้งใจนะครับจะไปเล่นร่มบินที่เขาเรียกว่าพาราเซลนั่นเองนะครับจะกล้าเล่นหรือเปล่านะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่ผมจะได้ไปลองเล่นนะครับเพราะว่าปกติมาพัทยาเนี่ยผมก็จะเห็นบินเต็มไปหมดเลยอยู่หน้าหาดวันนี้ตั้งใจครับว่าจะไปเล่นไม่รู้ว่าข้างบนจะเป็นยังไงวิวจะสวยไหมลมจะแรงไหมถือกล้องแล้วกล้องจะตกไหมแต่คิดว่าไม่น่าตกหรอกระดับผมแล้วนี่คือไม่น่าตกหรอกขอขิงหน่อย <laughs> ก็เป็นครั้งแรกเราก็ตั้งใจมานานแล้วว่าจะมาเล่นก็รวบรวมความกล้าวันนี้กล้าแล้วหลังจากที่เรากักตัวอยู่บ้านเพราะว่าไม่กล้าออกไปไหนเนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดนั่นเองวันนี้ก็เริ่มผ่อนคลายก็เลยมาเที่ยวเมืองที่คิดว่ามาจากกรุงเทพสะดวกที่สุดแล้วก็มาง่ายที่สุดใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆ2ชั่วโมงก็ถึงแล้วแล้วก็ที่พักโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เปิดประมาณหนึ่งแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ครอบคลุมเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าร้านนวดร้านสปาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มเปิดแล้วแล้วก็ตั้งใจมานานมากแล้วนะครับว่าจะมาเล่นเครื่องนี้แต่ว่าเราก็ไม่กล้าสักที <laughs> อ่ะวันนี้แหละครับผมยอมที่จะอย่าบอกว่าเสี่ยงตายเดี๋ยวเพราะมันต้องไม่ตายเราต้องไม่ตายเราไม่ตุบห้ามตุบ <laughs> แล้วก็วันนี้นะครับก็ได้ให้เพื่อนจองที่พักชื่อว่าอยู่พัทยาจอมเทียนนั่นเองแต่ผมจะพาไปรีวิวเล็กๆน้อยๆว่าที่พักผมจะน่านอนขนาดไหนไปกันเลย นี่ครับแล้วนี่ก็เป็นที่พักของผมในคืนนี้นะครับ โรงแรมอยู่พัทยาจอมเทียนนั่นเองนะครับ อันนี้คือ ห้องอาบน้ำนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นะครับ ประตูเขาก็จะเปิดได้สองด้านเลย นะครับด้านนี้ก็เปิดได้ เปิดไปก็ เป็นที่นอนเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถปิดประตูทางด้านนั้น กับด้านนั้นนะครับตอนเวลาเราพักผ่อนได้เลยนะครับอันนี้บรรยากาศห้องนะครับโดยรอบ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อยากนอนต่อไม่อยากตื่นเลยอะ สวัสดียามเช้านะครับ ตื่นแล้วเดี๋ยวอาบน้ำทานข้าวออกไปทำกิจกรรมทานข้าวเราก็สั่งมาที่ห้องเลยเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่แบบว่าโควิดใช่ไหมครับเขาก็สามารถมีเป็นเซตๆให้เราเลือกแล้วก็สั่งมาทานที่ห้องได้เลยจะได้ไม่ต้องไปเจอคนเยอะๆเช้าวันนี้เหมือนมี ฝนตกเล็กน้อยครับไม่รู้ว่าฟ้าจะเปิดหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าเครื่องไอ้พาราเซลเนี่ยมันจะมี ให้เล่นหรือเปล่าเดี๋ยวผมให้ดูวิว ทะเล ห้องที่ผมนอนนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงพัทยากลางแล้วจากที่พักมาพัทยากลางก็ไม่ไกลมากประมาณ10นาทีก็กำลังจะไปขึ้นเครื่องเล่นที่เขาเรียกว่าพาราเซลนั่นเองครับเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ที่พัทยาเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วเขาก็สามารถเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวบ้างแล้วแล้วก็ต้องบอกว่า บางไปหมดเลยครับหาดจากที่เคยมีคนแน่นๆตอนนี้ก็แทบจะไม่มีเลยนะครับไอ้ล่มล่อนเรือลากที่ผมจะไปเล่นนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับแพไหนสักแพหนึ่งเดี๋ยวเขาจะมีเรือมารับแล้วผมก็ไปขึ้นตรงนู้นนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างบนฟ้าเนี่ยเวลาผมบินได้เนี่ยจะสวยงามขนาดไหน ไปกันเลย นั่นคือเรือที่กำลังจะมารับเรานะครับ
ก็ประมาณรอบนึง
พร้อมแล้ว กำลังเดินทางข้ามฝั่งไปขึ้น ร่มร่อนแล้วนะครับ
พี่มันน่ากลัวปะเนี่ย ไม่ น้องมันจะให้หนูขึ้นก่อน
ไปแล้ว ไปแล้ว วู้
ผมบินได้แล้ว วู้ฮู้ โอ้โห สูงมาก อยากเห็นคนไทยบินได้ กูจะใส่แมสทำไมเนี่ย โห สวยงามมากครับ นะครับก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ผมว่าก็ชิวๆนะ ตากลม คนละประมาณ 5-6 นาทีก็โอเคนะอยู่บนนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่ามาพัทยาก็สักครั้งหนึ่ง นะครับนี่ ฮ่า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  ฮ่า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  เริ่มลงแล้วนะครับ ดูเห็นวิวไหมเห็นวิวไหม
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคครับค่อยๆลงครับ เอาลงสาวแดงเดียวนะ แดงเดียวนะ
แล้ว
เหล็กไม่เกี่ยวเอวดิ
หลังจากที่ผมเล่นพาราเซลเสร็จนะครับผมก็มาต่อที่เจ็ตสกีเลยเอาให้ครบไปเลยเนาะ
ใจหายแวบเลยอย่างงี้
แน่ นั่นครับ
นัดดนัยปะ อันนี้พี่ต้องส่งรูปให้ป่ะ
หลังจากที่ผมไปเล่นพาราเซลแล้วก็เจ็ตสกี แล้วนะครับฝนตกทันทีเลยครับดูกลับมาถึงโรงแรมแล้วนะครับคือเลิกเล่นปุ๊บฝนตกปั๊บเลยครับ แน่ โอ้โหฝนมองไม่เห็นน้ำทะเลเลย นี่ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้รอหน่อย <laughs> ตอนที่อยู่บนพาราเซลข้างบนนะครับเรา เคยคิดว่ามันต้องน่ากลัวแน่ๆเลยเพราะว่าทั้งลมแล้วก็ความสูงด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับและอยู่ในทะเลเพราะปกติผมเป็นคนกลัวทะเลอยู่แล้วแต่ชอบทำกิจกรรมกลางทะเลนะชอบไปเที่ยวทะเลนะชอบดำน้ำชอบอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าก็ ไม่รู้สิไม่รู้ทำไมถึงกลัวมองไปเนี่ยบางทีบางครั้งนะครับเรามองทะเลนะเรารู้สึกว่ามันสวยงามนะแต่ถ้าเกิดว่าเราลงไปอยู่ในทะเลเนี่ยมันก็จะเป็นอีก feel นึงเนาะ <laughs> เราคงคิดเยอะครับคง panic คือจินตนาการไปต่างๆนานาว่าใต้ทะเลมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะไรประมาณเนี้ย <sighs> วันนี้ก็ ต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ก็พักผ่อน1วันนะครับกับเพื่อนๆนะ ก็ถือว่ารีแลกซ์นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ ออกมา ต่างจังหวัดนานมากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โคโรนาไวรัสหรือว่าโควิดเนี่ย ก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะไปไหนได้ ได้แต่ดูซีรีส์แล้วก็ดู YouTube ทำกิจกรรมอะไรต่างๆ อยู่แต่ในบ้านออกกินแล้วก็นอนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ไม่ได้มาเห็น ทะเลภูเขาอะไรแบบเนี้ยครับอ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลาไป ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ พร้อมวิวสวยๆนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน พาไปกินอะไร พาไปทำอะไรก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมง่ายๆเลยแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ PK Official Channel ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย